ทำไมถึงหึงหวง เป็นเพราะอะไรแบบนี้นะคะ แม้ขนาดว่าถ้าสมมุติว่า เราไม่หึงหวง แต่ถ้าเขาจะไป เราก็ใส่กุญแจไว้ไม่ได้หรอกค่ะ นั่นแหละก็คือเขาหมดศรัทธาในตัวเรา เราจงทำใจนะคะ คุณมีค่าพอนะคะ คุณมีค่าเสมอ นะคะ จงคิดเสมอว่าคุณมีค่าเสมอ แล้ว ความหึงหวง ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อ คู่รัก คู่ชีวิต คู่ผัวเมียของคุณเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องศรีทนได้นครพนมนะจ๊ะ มีคนถามมานะคะ มีคนถามมาว่า ผัวฝรั่งอะ ขี้หึงไหม หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ แฟนขี้หึงไหม เป็นคนขี้หึงไหม อะไรแบบอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเหมือน กับคนไทยไหม ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างชายไทยแล้วก็ชายฝรั่งนะคะจะเปรียบเทียบแล้วก็ป้าศรี มี ประสบการณ์ ทั้งสองแบบนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย มีอะไรมีหลายๆอย่างนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ กดติดตามไว้ด้วยจ้า ขอบพระคุณ ทุก คำติชมนะคะ จะเอามา เปลี่ยนแปลงช่องให้ดีขึ้นค่ะ กดเลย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  เชิญรับฟังจ้า ง่ายๆนะคะ ไม่ขอดราม่านะคะ ไม่ได้ว่าทุกคน แล้วก็ไม่ได้ว่าใครนะคะ ประสบการณ์เราผ่านมาเอง โอเคค่ะ ผัวฝรั่งเนาะในลักษณะของผัวฝรั่งว่าขี้หึงไหม เป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะป้าศรีแต่งงานกับ ผัวฝรั่งนะ <coughs> ชาวเดนมาร์กมา จะ19 ปีแล้วค่ะจะ19 ปีแล้ว แล้วก็ อยู่กินกัน ในลักษณะที่เรียบง่ายนะคะ เรียบง่าย แต่เวลาไปเที่ยวเราจะเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน ไปเที่ยวเป็นคนที่ชอบสนุกสนานนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกันก็จริง บางครั้งเราจะไปด้วยกัน แต่ บางครั้ง ไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ ผัวไปทาง เมียไปอีกทาง ไปทางไหนล่ะคะ ยกตัวอย่าง ผู้ชายนะคะ ฝรั่งเขาก็จะไปนั่งบาร์ ป้าศรีขับรถไปส่งให้ไปนั่งที่บาร์ ส่วนเรา <laughs> เราก็อยากไปนั่งผับ หรือไปนั่งคาราโอเกะ หรืออะไรก็ช่าง ที่มันสนุกสนาน นะคะ ในบางครั้ง ไปวันเดียวกัน คืนเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่ในบางครั้ง ไปคนละเวลาคนละวัน นะคะ เป็นไปได้ไหม คู่อื่นอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่คู่ของป้าศรีเป็นไปได้ เราต้องมาเท้าความด้วยว่า ผัวฝรั่ง เป็นคนชอบดื่มนะคะ ฝรั่ง เดนมาร์กนี่แบบ พูดได้เลยว่า ดื่มสนุกสนาน เฮฮา อยู่ได้กี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้อยู่ได้ เป็นคนเขาเรียกอะไรนะ ปาร์ตี้น่ะนะ เป็นคนเห็นปาร์ตี้ตรงไหนไม่ได้ต้องไปต้องชอบอะไรแบบนี้ เผอิญได้มาเจอกับป้าศรีก็เป็นคนที่ชอบมากค่ะ ชอบปาร์ตี้ แต่ไม่ใช่ว่าไปเลอะละ อะไรแบบอย่างงู้นนะคะ ไม่ค่ะ ไปธรรมดา เมาได้ดื่มได้ แต่ไม่ถึงกับเละเทะค่ะ ไม่เละเทะนะคะ เราก็ไปเที่ยวกันสนุกสนานนะคะ เป็นคนสนุกสนานอยู่ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอยู่ที่บ้านเดนมาร์กหรือว่าไปเที่ยวเมืองไทยก็สนุกสนานได้เนาะ ทีนี้จะมา เขาเรียกอะไรนะ จะมาเล่า หลายๆอย่าง เราไปเที่ยวเราไปไหนไปไหนอะไรแบบนี้มันธรรมดาใช่ไหมคนเรา และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ชอบยิ้มเก่งพูดเก่งพูดจาอะไรแบบนี้เก่ง แล้วก็ไม่ต้องถาม ว่า ถึงว่าจะแก่ แต่มันก็จะมีคนในรุ่นนั้นเราไม่ใช่ว่าเราจะมาจีบกันนะ เราก็แซวๆกันข้ามโต๊ะอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เช่นเดียวกันฝรั่ง เขาก็ต้องมีคนไปเจอเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีคนไปเจอนะคะ เขาก็แซวแซวแซวกันไป ทีนี้มันจะมาเข้าเรื่องว่า ใครขี้หึง ผัวฝรั่งขี้หึงหรือว่าเมียฝรั่งขี้หึงคะ นะคะ ก็จะมาบอกว่าฝรั่ง เขาไม่ขี้หึงหรอกค่ะ ไม่ขี้หึงนะคะ เผอิญมาเจอกับป้าศรี ที่ เมียฝรั่งก็ไม่ขี้หึงค่ะ ฉันไม่ขี้หึงคุณหรอก นะคะถึงในบางครั้งเรารู้ ว่า เขาก็จะจีบกันเราเข้าใจนะคะเพราะว่าผู้หญิง เขารู้ไหมว่าฝรั่งนี้มีเมียแล้วหรือว่าไม่มีเขาก็ไม่รู้ แต่ถ้าสมมติว่าคนเขาทำงานที่บาร์ที่อะไรที่เจอเขาก็อยากได้ดื่ม อยากได้เขาก็หาเงินใช่ไหมคะ เขาก็ธรรมดาเขาก็แซวเขาก็อะไรแบบอย่างนี้ฝรั่งเห็นแซวเห็นอะไรก็แซวตามประมาณนั้นแต่ป้าศรีไม่หึงค่ะปกติในบางครั้งยังไปเห็นจะจะ แต่พอเราเดินเข้าไปหรือเรา เข้าไปในเรื่องของเราอะไรแบบอย่างนี้ก็ช่างนะคะ ผัวฝรั่งก็จะ บอกว่าเมียฉันมาแล้วอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นทำอะไรไม่ได้ ฝรั่ง เขาจะให้เกียรติเมียเขาตลอดเวลาเขาจะบอกว่านี่คือเมียฉัน อย่างงู้นอย่างนี้เขาจะบอกเขาจะพูดเลยค่ะ เขาจะไม่มีอาย แล้วเขาจะไม่กลัวว่า คนนู้นจะพูด กับเขาอีกไหมถ้าเขาบอกว่าเขามีเมียแต่เขาพูดตลอดอะความจริงก็คือความจริงฝรั่ง ไม่มีหึงแล้วเขาก็จะบอกว่านี่คือเมียเขา นะคะ แล้วเพื่อนๆที่ถามว่าแล้วหึงไหม ถ้าสมมติว่าไปแบบต่างคนต่างไปอะไรแบบอย่างนี้ไม่หึงนะคะไม่หึงไม่หึงไม่เหมือนคนไทยใช่ไหมคะไม่เหมือนคนไทยใช่ไหมคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะคะว่าหึงไหม ผัวหึงไหมนะคะผัวหมายถึงผัวฝรั่งหึงไหมผัวฝรั่งไม่หึงค่ะ แต่เคย มีแฟนคนไทยนะคะ ถามว่าหึงไหมหึงค่ะ คนไทยจะหึงเราถ้าเราไปโอ้ถ้าเราไปคนเดียวเนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องติดตามเราไปเพราะว่าหนึ่งแหละ เราก็เป็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะปาร์ตี้สนุกสนานรื่นเริงอะไรไม่ถึงเราจะไม่ได้ไปนอนด้วยกันแต่เพียงแต่ว่าเราแซวๆกันข้ามโต๊ะหรือว่าอะไรกันข้ามโต๊ะอะไรแบบอย่างนี้นะคะแต่ แฟนคนไทยหึงค่ะหึงหึงนะคะหึงว่าอะไรแบบนี้กลัวไปหมดนะคะคือความไม่ไว้วางใจ แต่ผัวฝรั่ง ไม่หึงค่ะ คุณจะไปปาร์ตี้ตรงไหนคุณกลับมาคุณไม่กลับมาแล้วคุณก็แค่โทรบอกอะไรประมาณนั้นนะคะแค่โทรบอกเขาไม่หึงนะคะ ว่าอุ๊ยทำไมเธอไม่กลับเรา ก็บอกว่า เราไม่ได้กลับนะเรากลับไม่ได้เราอยู่ตรงนี้ตรงนี้แต่เราก็ต้องบอกนะคะว่า เราอยู่ส่วนไหน ของประเทศไทยอะไรประมาณนั้นเราอยู่ส่วนไหนของโลกเอาแบบนี้ดีกว่านะคะ มันก็แตกต่างเราจะอยู่กันได้สบายนะคะแล้วก็ขอ อนุญาตสำหรับท่านที่หึงกันนะคะท่านที่หึงกันลองคิดสักนิดหนึ่งว่า ถ้าคุณคิดที่จะมาหึงกันน่ะเขาเรียกเอเนจีที่อยู่ในตรงนี้ที่มันมาหึงกันน่ะมันลำบากนะคะ มันหงุดหงิด มันสร้างปัญหามันอะไรหลายๆอย่างนะคะถ้าเราหึงกันสู้แล้วเรามาปรับความเข้าใจกันเราคุยกันว่าเราจะไปได้ไหมนะคะ ไปไม่ได้ทำไมถึงไปไม่ได้ถ้าเราอยากไปปาร์ตี้หมายถึงเราไปปาร์ตี้เราอาจจะไปงานวันเกิดไปงานอะไรประมาณแล้วแต่ใครจะทำอะไรนะคะคุยกันดีกว่าค่ะ การที่เราหึงแสดงว่าเรา ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจคนข้างๆเรา แล้วเราก็จะหึงไปตลอดมันไม่ดีนะคะมันไม่ดีนะคะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะว่า หึงไม่หึงแล้วจะทำแบบไหนป้าศรีมีข้อ ที่จะบอก เพียงแต่บอกเราแล้วก็แชร์ให้ฟังนะคะว่าถ้าเราไม่หึงเราจะมีความสุขมันความสุขมันจะออกมาในใจมันจะออกมาจากข้างในอ่ะเราจะไม่มีในหัวสมองเรามาคิดเล็กคิดน้อยว่าอุ้ยคนไปไม่ได้หึงอย่างง้นอย่างนี้เดี๋ยวสาวๆเดี๋ยวอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็คิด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 อยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ดีไม่ดีไม่ดี no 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 never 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 do that นะคะ เราไม่ทำกันดีกว่าแบบนั้นนะคะต่างคนต่างไปเพราะว่า แม้ว่าจะไปด้วยกันหรือว่าเราอาจจะนั่งโต๊ะนี้ในบางครั้งแต่ถ้าเป็นที่เมืองนอก ผัวเมียอาจจะนั่งกันคนละโต๊ะนะคะไปในงานเดียวกันแต่เราจะนั่งกันคนละโต๊ะ เพราะว่า <coughs> เราจะไปหานั่งตามรายชื่อของเรานะคะรายชื่อก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว นั่งคนละโต๊ะก็คุยกันคนละนั้นก็ คุยกันไปต่างคนต่างคุยกันไปแต่ไม่มีเรื่อง แบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะเราจะไว้เนื้อเชื่อใจความไว้เนื้อเชื่อใจกันไงคะทำให้เราสบายใจเวลาเราจะไปไหนด้วยกันหรือไม่ไปไหนด้วยกันไปคนเดียวอะไรเป็น แบบนั้นนะคะ สำหรับท่านที่ยังเกิดความหึงหวงอยู่นะคะ เขียนมาบอกป้าศรีได้นะคะ ว่าทำไมถึงหึงหวงเป็นเพราะอะไรแบบนี้นะคะ แม้ขนาดว่าถ้าสมมุติว่า เราไม่หึงหวง แต่ถ้าเขาจะไป เราก็ใส่กุญแจไว้ไม่ได้หรอกค่ะ นั่นแหละก็คือเขาหมดศรัทธาในตัวเรา เราจงทำใจนะคะ แล้วจะมาพูดอีก ใน episode หน้า แล้วก็ episode ต่อๆไปว่าการที่คนเราหมด นะคะ หมดศรัทธาในตัวกันเอง หมดศรัทธาในคู่กันแล้ว ถึงแม้จะไม่ใช่คู่ชีวิต ก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ในส่วนของเรา เขาก็อยู่ในส่วนของเรา ยังมีคนอื่นๆอีกมากมาย คุณมีค่าพอนะคะ คุณมีค่าเสมอ นะคะ จงคิดเสมอว่าคุณมีค่าเสมอ แล้ว ความหึงหวง ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อ คู่รัก คู่ชีวิต คู่ผัวเมียของคุณเลย ขอบคุณคอมเมนต์ ที่ เขียน มาเป็นไอเดียที่จะให้ป้าศรี ต่อ episode ต่อไปได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคู่มีความสุข เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ เชิญชม episode หน้าต่อไปจ้า กดกระดิ่งไว้เลยแล้วค่ะ